เอาเลยครับ ตอนนี้อยู่เกม Dead by daylight moblie กันด้วยนะครับ ก็หลังจากหายไปนานประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับ ก็กลับมากันแล้วนะครับ ก็ตานี้กดเจอตี้ 4 Discord นะ น่าจะเล่นกันอยู่ใน Discord ของ Official เนี่ยแหละ ก็ผมเล่นเป็นตัวละคร Oni นะครับ ตานี้ ด่านก็จริงๆก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ด่านเนี้ยตัวเดินตีเล่นยากนะ ถึง Oni จะมีพุ่งแต่ผมว่า LT ก็ไล่ยากไปอยู่ดีนะ ก็เดินตามมาเลยครับ อย่างนี้น่าจะได้แผลหนึ่งนะ เพราะมันโล่งนะครับ แล้วก็ตานี้นี่ถือกุญแจม่วงมาด้วยนะ ตัวนี้แหละ ผมเห็นรอยเท้านะ ผมเดินไปหาคนอื่นต่อเลยนะครับ ถ้าไล่ตีคนนี้เดี๋ยวเราจะเสียเวลาฟรีๆนะ เราต้องเก็บเลือดนะ Oni อะเวลาเล่นอะ โอเค อยู่นี่ไง ปึ๊บพ้นหลังกำแพงหลอกว่าจะไป เรียบร้อยวิ่งฉีกออกมาอย่างนี้ตามแผนผมนะ อย่างนี้ยังไง วิ่งเข้าไม้ไม่น่าทันนะน่าจะตีทะลุไม้ได้ เรียบร้อย โอเค วิ่งส่งไฟฉายเลย กระทืบไม้ไป เอ๊ะไปไหนแล้วอ่ะกัดปากสามด้วย ไม่ได้ยินเสียงเลยนะ มีคนทำอะไรระเบิดเดี๋ยวผมเก็บเลือดแล้วพุ่งไปเลยดีกว่า ตรงนี้บ้านเล็กอ่ะผมบอกเลยว่าไล่นานนะบ้านเล็กอ่ะเสียเวลาเปล่าๆผมไม่อยากกดอันติตีเขาด้วยมันเปลืองอ่ะเขาเจ็บอยู่แล้วอ่ะ พุ่งมานี่เลย เครื่องนี้ ยังไง วับโอ้รุนแตกจบแล้ว ทุบเลยวิ่งตรงๆอย่างนี้ ผมแขวนเลยครับ เอ้ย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 เกือบนะไฟฉายเกือบแล้วนะเมื่อกี้ผมบอกเลย ก็ตอนนี้ผมเอาโมลิมาด้วยนะ ก็มาทำ quest นะครับ แต่ฝั่งนู้นก็เอากุญแจมาก็ตอนนี้ก็แฟร์ๆนะ ดูดเลือดก่อนครับ ดูดมาทำไมเลือดมันออกน้อยจังเนี่ยขนาดผมใส่แบบ เลือดออกเยอะมาแล้วนะ ไม่ได้เอาหัวหมูมาด้วยแหละเพราะหัวหมูทานาเขาก็เลยคิวกันไวอ่ะ เอาคนนี้อีกแล้ว ยังไง เดินไม่ทันนะ เก็บเลือดมาโอ้ยเฟิงหมินมันห้าวจังวะ คือจะปั่นเครื่องนี้ให้ได้เลย เอาวิ่งฉีกอย่างนี้สวยนะ อย่างนี้น่าจะโดน นี่ไงจะวิ่งสวน จุดอย่างนี้ผมโดนทีมตัวเองเล่นมาเยอะแล้ว รู้ดีนะ คือถ้าเขาไม่วิ่งสวนอะทางมันโล่งยังไงเขาโดนผมพุ่งตีอยู่ดีนะ ก็เลยตีวงเพื่อจะรอกันสวนอยู่แล้วนะครับ เก็บมากระทืบเครื่องนี้ก่อน โอเค อันตีไปเครื่องนู้นต่อเลย ยังไงจังหวะนี้มีคนปั่นไหม โอ้โห ปั่นเสร็จว่ะ ปั่นกันไวเกินว่ะ ผมแบบนี้ผมมาแป๊บเดียวเองมันเนี่ย ยังไง โอ้เยอะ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 จังหวะนี้ยังไงเรียบร้อย อันติเพิ่งเปิดใช้เองนะ เดี๋ยวผมเอาอีกคนต่อเลยนะ น่าจะวิ่งไปไหนไม่ได้ไกล เอ้ารอสวนตรงนี้เหรอเนี่ย โอ้ผมคิดว่าเขาวิ่งไปนู่นแล้วนะ จังหวะนี้ยังไง LT ไม่ทันหรอก เรียบร้อย เดี๋ยวผมพุ่งกลับไปแขวนคนนู้นก่อน เดี๋ยวค่อยมาโมลี่เฟิงหมินนะ แขวนไปแล้วก็โมลิเฟิงหมินไปเลยแล้วกันครับ เพราะว่าเข้ากุญแจมานะเราก็ต้องรีบตัดคนไหนๆก็เอาโมลิมาแล้วนะ quest ผมแบบต้องโมลิ10คนอะเล่น Oni อะ ก็ต้องใช้คุ้มๆหน่อยตาหนึ่งก็อยากจะได้สัก 3-4 คนนะไม่งั้นจะเอาโมลิแดงมาทำไม จังหวะนี้ยังไงดึงนะถือว่า พอเกมกันนะว่าแบบผมโมลิก็เลยรีบดึงยังไงวิ่งกลับมาไหม โอเคคนนี้ไม่วิ่งกลับว่ะ วิ่ง safe นะ กระโดดข้ามไปจังหวะนี้ LT ผมว่าโดนเล่นนานว่ะ ไม่ทะลุ เก็บเลือดมาก่อน LT โดนเล่นนานอ่ะไม่อยากไล่อ่ะ ตามรอยเท้านี้มาดีกว่า อันนี้มีใครบ้างเนี่ย โอ้โห2คนแน่เฮ้ยจะ72ใครครับฮัลโหล กระทืบเครื่องไปก่อน ulti ผมไม่เต็มอ่ะอยากเอา ulti มาทุบเดอะไว้ตรงนี้เหมือนกันแต่ไม่มีอ่ะต้องหลอกไฟตีเอาอ่ะมันเกือบเต็มแล้วด้วยก็เลยไม่ค่อยอยากตีเท่าไหร่ โอเคเรียบร้อยนะได้ทั้งไม้ได้ทั้งคน กระทืบไป เดินตามมาก่อน จังหวะนี้ยังไง เอาบันเล็กมาอย่างนี้ผมกั้นหน้าต่างก่อนนะ เอ้ยยังจะปั่นอีกเหรอเฟิงหมินอีกแล้วแน่เลยอะไรจะเล่นห้าวขนาดนั้นนะ พับนะยังไงก็ต้องพับโอเค พังไป ผมว่าผมกดอันตีตามดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวโดนนานแน่เลย เดี๋ยวจะเสียเวลานะ ยังไงเขาก็เจ็บหมดอยู่แล้ว พุ่งมาแต่วันนี้ยังไง ฟ้าจริงๆแล้วมาขวาแล้วก็ตีเลี้ยวมาเรียบร้อยโดนเต็มๆแล้วจังหวะเนี้ย เลือดแถวนี้มีเยอะเดี๋ยวก็ เอาวันตีพุ่งหาคนเลยนะ เสร็จไปอีกหนึ่งเครื่องแล้วนะจังหวะนี้ กระทืบเครื่องนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมเอาวันติไล่หาคนรอบๆนี้เลยแล้วกันครับ คิดว่าน่าจะพยายามเนียนมาช่วยกันนะผมว่าเพราะผมมั่นใจว่าอีก2คนอยู่ฝั่งนู้นแน่นอนนะ ไม่มีรอยนะวิ่งออกไปแล้วอะ เฮ้ยเมื่อกี้อ๋อโซฟึงหมินนะ ไม่มีนะแสดงว่าไอ้2คนอยู่ฝั่งนู้นแล้วแหละ เห็นแล้วเมื่อกี้นะ ติดไม้นะ เดี๋ยวผมต้องพุ่ง มาจังหวะนี้ยังไงจะวนรอบไหน คิดว่าวนได้ไหมล่ะ ยังไงเอ้ยเอ้ยตายยากไปแล้วตายยากไปแล้วอุ๊ยหมุนอุ๊ยอยู่ไหนก็ทุบไปเลยละกันเดี๋ยวมันก็โดนเอง ผมกลับไปเลยนะผมว่าอีกคนยังไงก็ต้องวิ่งไปช่วยนะจังหวะเนี้ย เรียบร้อยวิ่งมา จังหวะนี้ยังไงอันติผมหมดแล้วไม่น่าพอนะ เอ้ยเอ้ยไม่โดนลงอุ้ยโอ้โหตีไม่โดนโอ้โหไม่เป็นไรตีโดนก็น่าจะมี Borrowed Time อยู่ดีนะ ผมวิ่งกลับไปเอาอีกคนเลยดีกว่าเดี๋ยวเขาน่าจะวิ่งไปดึงนะครับ ผมจะไปตีล้มให้ล้ม2นะก็จะเหลือเอาไว้คนเดียวทีเนี้ย อันนี้ไงเห็นเป็นตัว ไม่ให้ดึงนะไม่ให้ดึงผมว่าผมโมลีคนนี้เลยดีกว่าวะตัดคน เครื่องเหลืออีก3ก็ต้องปั่นอีกเครื่องอะซึ่งตอนนี้เขายังไม่ได้เริ่มปั่นสักเครื่องเลยนะ ก็ รีบโมลีคนนี้แล้วก็ไปตีล้มเลยครับ แอนิเมชันโมลีเร็วๆหน่อยดิ เดินมาจังหวะนี้ยังไงไปไหนได้แถวเนี้ย อ้าวเข้าตู้หรือออกตู้อ่ะ เอ้ยเข้าตู้เหรออันแน่จะโดดตู้หรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ไม่รู้นะผมไปหาเดอะไว้ก่อนแล้วกัน ไม่เจอเลยอ่ะเขาไปเนียนอยู่ไหนดึงแล้วนะจังหวะเนี้ย เดินหาก่อนผมว่าน่าจะอยู่หลังซุงอ่ะ ผมเดานะ นี่ไงอยู่จริงๆด้วยเฮ้ยโดดเฮ้ยโดดช้าโอ้โหไม่ทะลุเฉยเลย จบแล้ว ยังไง อยากตีคนนู้นล้มก่อนอะแต่ว่าตรงนู้นมีไม้ น่าจะฉีกวนต่อได้ผมเอาเดอะไว้เลยแล้วกันนะ ไม่น่าฉีกได้นะตรงเนี้ยแต่เขาวิ่งดีๆก็หลบได้แหละ หลบง่ายด้วย LT อะ แต่วันนี้ยังไง หมุนมา วิ่งลายนี้เรียบร้อยเข้าง่ายเลยฉีกไม่ได้ หายคนครับคนสุดท้ายรีบหาเลยจังหวะเนี้ยอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหฝั่งนู้นก็ไม่อยู่อยู่ฝั่งนี้เหรออันนี้ไงปั่นไฟอยู่ เอ้าจะเดินเนียนไงคือจะเนียนไง ได้แล้วเดี๋ยวไว้มีลุกเองลุกแล้วรีบกลับไปเลยอันตีหมดอีกจบแล้วไม่น่าเสียเวลาหานานเลยอะเดาผิดด้วยแหละคิดว่าเขาจะวิ่งกลับไปฝั่งบ้านใหญ่ แต่ไว้ไม่น่าฉี่ด้วยไกลนะเจ็บอยู่ด้วยเห็นรอยเท้าเห็นรอยเลือดชัดเลย ยังไง รอยเลือดมาตรงนี้นะพวกเลือดเป็นก้อนๆอะ โอเคเห็นรอยเท้าแล้วนะจังหวะนี้ แต่ไม่เห็นตัวอยู่ฝั่งซ้ายเลยอ่ะเขายังอยู่หลังนี่อ่ะ ไม่ได้อยู่อ๋อวิ่งเข้าไปหลังกำแพงนู่นเลยขอบแมป ยังไงหลอกไฟมา เรียบร้อย ก็รอคนนู้นแห้งตายแล้วก็โมลิเลยแล้วกันครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับส่วนนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ Entity ไม่พึงพอใจ-1ไปแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมไม่ได้ซีเรื่องแรงอยู่แล้วผมเล่นเอามันอยู่แล้วนะครับ